โอฮุเซนจอมดวงใจบุตรของซาฮารอโอฮุเซนจอมดวงใจบุตรของมุตดอโอฮุเซนจอมดวงใจบุตรของซาฮารอโอฮุเซนจอมดวงใจบุตรของมุตดอ สุดที่รักเฝ้าฟูมฟักโอซาฮารอ เราก็รู้นี่แหละนารุงของซาฮารอ โอฮุไซนา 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 โอฮุไซนาโอฮุเซนดังดวงใจแห่งรอซูลุลลอฮ์โอฮุเซนเจ้าดวงใจคนผู้มีมานโอฮุเซนดังดวงใจแห่งรอซูลุลลอฮ์โอฮุเซนเจ้าดวงใจคนผู้มีมานเมื่อเด็กน้อยนามฮุเซนมาสู่โลกดุนยาโอรอซูลุลลอฮ์แสนปลาบปลื้มใจ โอฮุไซนา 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 โอฮุไซนาดังดวงตาดังดวงใจจากท่านนบี ดังชีวาดังวิญญาณของท่านนบี ดังดวงตาดังดวงใจจากท่านนบี ดังชีวาดังวิญญาณของท่านนบี คอยประคองลานตัวน้อยเข้ามาแนบกายอ่านที่หูขวาซ้ายนามของอัลลอฮ์โอไซนา โอไซนา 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 โอไซนาดังดวงตาดังดวงใจจากท่านนบี ดังชีวาดังวิญญาณของท่านนบี ดังดวงตาดังดวงใจจากท่านนบี ดังชีวาดังวิญญาณของท่านนบีโอรอซูลุลลอฮ์รักเจ้าหลานตาโออุมมะของรอซูลนั้นเป็นเช่นใด โอไซนา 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 โอไซนาโอรอซูลดีใจนักยามเมื่อหลานมา ลงมิมบัรตรงเข้ามาอุ้มไว้แนบกายโอรอซูลดีใจนักยามเมื่อหลานมา ลงมิมบัรตรงเข้ามาอุ้มไว้แนบกายโอรอซูลุลลอฮ์แสดงให้เห็นกันว่าถ้าใครรักฉันจะต้องรักฮุเซนโอไซนา โอไซนา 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 โอไซนาโอท่านหญิงฟาติมารักฮุไซนา โออาลีมุตตดอรักฮุไซนา โอท่านหญิงฟาติมารักฮุไซนาโออาลีมุตตดอรักฮุไซนาท่านทั้งสองมอบจิตใจรักฮุไซนาโอมุสลิมผู้ศรัทธานั้นเป็นเช่นใด
โอไซนา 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 โอไซนา
พันเหตุการณ์กลับเปลี่ยนแปลงอย่างน่าเศร้าใจ เมื่อรอซูลว่าฟาดไปยังไม่เนิ่นนานพันเหตุการณ์กลับเปลี่ยนแปลงอย่างน่าเศร้าใจ เมื่อรอซูลว่าฟาดไปยังไม่เนิ่นนานพวกนยิสคิดชั่วร้ายเริ่มแผนการเป่าร้อนรานลูกทำลายอารุณใบนบี
โอไซนา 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 โอไซนา
เขายังชิงวาสยัดกวาดล้างดินขายสิ้นไม่มีเหลือวงวานเขายังชิงวาสยัดกวาดล้างดินขายสิ้นไม่มีเหลือวงวานโอ้ท่านหญิงฟาติมาเป็นศพแรกทันใด พวกเลวร้ายบารุญญามันเขาฆ่าฟัน
โอไซนา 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 โอไซนา
โออาลีฮัสซันฮุเซนเจ็บปวดร้าวใจ อารุณไปทนทรมานเพื่อรักษาธรรมโออาลีฮัสซันฮุเซนเจ็บปวดร้าวใจ อารุณไปทนทรมานเพื่อรักษาธรรมไม่กำลังให้ผู้ร้ายได้อหังการมุ่งรักษาคุณธรรมแม้ต้องช้ำใจ
โอไซนา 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 โอไซนา
เอาชีวาเอาเอาลามาเป็นเครื่องพี คงแนวทางคงศรัทธารักษาความดีเอาชีวาเอาเอาลามาเป็นเครื่องพีคงแนวทางคงศรัทธารักษาความดีสู้แล้วร้ายจนชีวายไม่ได้เฉยชาให้รับรู้นี่ละนาลูกของสาวรอ
โอไซนา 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 โอไซนา
ยาอิมามยาอิมามยาฮุไซ นา ยาชิดีชูฮดาอาลุนไบนบี ยาอิมามยาอิมามยาฮุไซนา ยาชิดีชูฮดาอาลุนไบนบีชีพทั้งหลายมอบไว้องค์อภิบาลพวกเรานั้นขอดุอายารอบบี โอไซนา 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 โอไซนา
เจ็บในดวงใจคนหัวใจผ่านเจ้ามาร้อนรันลูกหลานรอซูลุลลอฮ์ฮุไซนา ฮุไซนาฮุไซนาฮุไซนา ฮุไซนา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 จะบอกมีอีมานนี่ลูกหลานรอซูลุลลอฮ์มีทันที่คอมันน้ำมือใคร
ฮุไซนา ฮุไซนา ฮุไซนาฮุไซนา
แก้วตาดวงใจเลือดไหลที่กัรบาลาตัวถิ่นพาราโศกาอะไร
ฮุไซนา ฮุไซนา ฮุไซนาฮุไซนา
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 โอ้อาลุลบัยตอุมัตนั้นต้องอีมานพวกมันกลับมาหาแล้วมันพวกใคร
ฮุไซนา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 
ฮุไซนาฮุไซนา
ฮุไซนาฮุไซนา
ไอ้พวกนรกขอให้มันตกต่ำไอ้พวกระยำเขาเส้นทำไม
ฮุไซนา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 
ฮุไซนา
ฮุไซนาฮุไซนาฮุไซนา
เด็กๆเจ้าก็ไม่เว้นเข็นฆ่าเสียไว้ชีวาหากเจ้าศรัทธาฆ่าเขาทำไม
ฮุไซนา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 
ฮุไซนา
ฮุไซนาฮุไซนาฮุไซนา
โอรอซูลุลลอฮ์จิตใจท่านแทบมาลายฮุเซนวางไว้ลูกหลานโดนรังแก
ฮุไซนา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 
ฮุไซนา
ฮุไซนาฮุไซนาฮุไซนา
โอรอซูลุลลอฮ์ข้าขอสัญญาพวกเราผู้ศรัทธาจะยืนข้างฮุเซน
ฮุไซนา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 
ฮุไซนา
ฮุไซนาฮุไซนาฮุไซนา
จะเล่าเรื่องราวเรื่องไรที่กัรบาลาให้ผู้ศรัทธามายืนข้างฮุเซน
ฮุไซนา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 